ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย เป้าหมายคือเลข 400 ขออนุญาตนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
การเดินทางถือว่าดีมาก ทิศทางดี หมุนออกจากกล้อง มาไกลส่ำใดโปรดติดตาม แต่งตัวเร็ว รวดเร็วทันใจ